ในงานบุญงานบวชของบุตรชาย นะครับหลานชายกันในครั้งนี้เดี๋ยวขอแส้ไหนกาสักใบหนึ่งนะ แส้ไหนกา สักใบหนึ่งนะครับ จะได้รู้หมายกำหนดการ นะว่า หมายกำหนดการนั้น แบบไหนอย่างไรเวลาเท่าไหร่นะจะได้รู้จักชื่อคุณพ่อคุณแม่ ปุยตายายของเจ้าหน้า นะครับ เหลือ1 2 1 2 3เหลือ1 2 3 4 5 3 ที อุทัยรับเสียงดีโหสักสามลาญาติพี่น้องช่วยกันรับหิ้วดังๆนะครับ ปีพาดประเลงเพลงสาธุการต้อนรับเทพยดาและกาบัตนี้ด้วยเถิด ขอเชิญเทพเทวา เสด็จ
เกษมสุขสำราญรื่นบางก็แช่มชื่นในโสมนัส ปรีดา อกัญญายะสัทมา ที่ระลึก
ที่แม่ฝันว่าแหวนเพชรดวงงามที่ทำนายว่าจะมีเทพบุตรเข้ามากำเนิดนั้น ท่าทางจะเป็นความจริงเสียแล้วกระมัง
ยังไงกันล่ะ
แม่มนัสวรรณมีอาการแพ้ท้องซะแล้วสิเนี่ย
เห็นไหมนะตำราของโหรแกละแน่นอนเลย
แม่แพ้ท้องซะแล้ว
แต่ว่าอาการของคนแพ้ท้องบางท่านไม่ทราบหรอกนะ